บ้านคุณพิมพ์มาดา พาชมไอเดียตกแต่งบ้านสวยๆ สไตล์มินิมอลมูจิด้วยราวกันตกกระจก เริ่มแรกเราได้รับการติดต่อจากคุณพิมพ์มาดา ให้เข้าไปช่วยออกแบบดีไซน์ในส่วนของราวกันตกกระจก จะมีในส่วนของระเบียงกระจกภายใน และระเบียงกระจกภายนอกบ้านด้วยค่ะ รวมไปถึงงานกระจก shower box ฉากกั้นอาบน้ำด้วยค่ะ ในจุดแรกนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของระเบียงกระจกภายในบ้าน จุดนี้พื้นที่จะเป็นลักษณะตัว L ค่ะ คุณพิมพ์เลือกใช้เป็นกระจกแบบบานเปลือยนะคะ โดยต้องการเน้นความโปร่งโล่งให้บ้านดูมินิมอล ทางเราเลือกใช้เป็นกระจกนิรภัยความหนา 10 มิลค่ะ พร้อมอุปกรณ์ฐานยึดกระจกด้านล่าง เป็นแบบอลูมิเนียม custom ตามเฉดสีตามที่คุณพิมพ์ต้องการค่ะ ส่วนจุดที่ 2 นะคะ จะเป็นในส่วนของระเบียงกระจกหน้าบ้าน จะมีขนาดความยาวประมาณ 10 เมตร จุดนี้จะเลือกใช้เป็นกระจกนิรภัยความหนา 10 มิลค่ะ โดยฐานด้านล่างนะคะ จะเป็นอลูมิเนียม custom สีเช่นกันค่ะ ส่วนราวกันตกกระจกก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมตกแต่งบ้านที่ตอบโจทย์เรื่องของความโปร่งโล่งสะท้อนความทันสมัย ให้บ้านดูโมเดิร์นและยังมีความแข็งแรงปลอดภัยสูงค่ะ ตัวกระจกและ fitting สามารถเลือกใช้หลากหลายเฉดสี รวมไปถึงดีไซน์ของราวกันตก และรูปแบบการติดตั้ง ก็สามารถเลือกออกแบบได้หลากหลาย ให้ตรงกับความต้องการและสไตล์การตกแต่งของบ้านค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ทุกห้องนะคะ คุณพิมพ์ก็จะเลือกเป็นแบบบานเปลือยทั้งหมดเลย จะเป็นกระจกนิรภัยความหนา 10 มิลเช่นเดียวกันค่ะ RENN GLASS ขอขอบคุณคุณพิมพ์มาดาที่ไว้วางใจให้ดูแลงานติดตั้งกระจกตกแต่งสำหรับบ้านหลังใหม่ให้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจติดตั้งราวกันตกกระจก ต้องการให้ทางเราเข้าไปช่วยออกแบบดีไซน์ และให้คำปรึกษาสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ